สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way 69 ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของซามูไรและนินจาอย่างลึกซึ้ง วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องธรรมดา แต่จะพาคุณไปพบกับตำนานที่ถูกลืมของซาตาเกะโยชิโนบุ บุรุษผู้พลิกชะตาแคว้นเหนือความตาย เคยสงสัยไหมครับ ว่าในยุคที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายอย่างยุคเซ็นโกกุ มีซามูไรคนไหนบ้าง ที่สามารถนำพาผู้คนรอดพ้นจากหายนะที่เจาะอยู่ตรงหน้า ได้อย่างปาฏิหาริย์โยชิโนบุคือหนึ่งในนั้นครับ เรื่องราวของเขาไม่ได้มีแค่ความกล้าหาญแต่เต็มไปด้วยกลยุทธ์อันชาญฉลาด การฝึกฝนอันเข้มงวด และการตัดสินใจที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เราจะพาไปดูตั้งแต่ต้นกำเนิดของเขา การฝึกฝนที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักรบผู้เกรียงไกร การเผชิญหน้ากับเหล่าร้าย ทั้งซามูไรศัตรู และเงาแห่งความมืดของนินจา ยุคสมัยที่เขาโลดแล่น และปราสาทที่กลายเป็นพยานแห่งความยิ่งใหญ่ของเขา เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวของซาตาเกะโยชิโนบุกำลังจะเปิดเผยทุกแง่มุมที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อน เรื่องราวของซาตาเกะโยชิโนบุเริ่มต้นขึ้นในดินแดนฮิตาชิเมื่อปี 1570 เขาเกิดมาในตระกูลซาตาเกะ ตระกูลไดเมียว ผู้มีอิทธิพลในยุคเซ็นโกกุ ยุคที่ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยความขัดแย้งและสงคราม การฝึกฝนของโยชิโนบุเริ่มต้นตั้งแต่เขายังเด็ก เขาไม่ใช่แค่ถูกสอนให้ใช้ดาบ แต่เขายังได้รับการปลูกฝังจิตวิญญาณ Bushido อย่างเข้มข้น ทุกวันเช้าตรา กู้ก่อนรุ่งสางโยชิโนบุตัวน้อยก็ต้องลุกขึ้นมาฝึกดาบในลานกว้างของปราสาท เสียงคมดาบไม้กระทบกันดังก้องไปทั่ว อาจารย์ผู้เฒ่าคิโยชิผู้ซึ่งเป็นอดีตซามูไรผู้เกรียงไกรของตระกูล เฝ้าดูทุกท่วงท่าของเขาอย่างไม่ละสายตา การใช้ดาบไม่ใช่แค่กำลัง แต่คือความมุ่งมั่นจงอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูให้ขาด เสียงทุ้มต่ำ